โอ้ ได้ไม่กี่เที่ยวนะครับ เนี่ย เอาอีกแล้ว ก็พอดีแหละครับ จัดไปคู่หนึ่งเลย แหมช่างเอกใจดีครับ ช่างเอกใจดีครับ จัดให้คู่หนึ่งเลย อะไรนะกินอุยแม็กซิส ไอไซมิดไซมิด อย่างไซมิดครับช่างเอกจัดให้คู่หนึ่งไปเลย 825 15เอาแล้ว อู้ นี่ครับ พบกับยันมา ซื้อมาในราคาทำไมเครื่องมันน้อยใช่ปะเครื่องกี่สูบสี่สูบเหรอฮะเครื่องสี่สูบไหมนี่ เอามาทำท่อปิ้วใช่ไหมปิ้วไหมนี่ ปิ้วเลยวะ <laughs> ปิ้วปิ้วเนี่ยครับ ขับตามทุ่งนา รถคันนี้เขาซื้อมา150,000เขาเอามาแต่งเป็นกรองแบบยันมาครับ ยันมาเจ้าพลัง39แรง
แรงสุดได้แค่30
ก็พอแต่ไถนาเข้าก็เอาแล้ว นี่ครับ ได้ยางใหม่คู่หนึ่งเลย วิ่งไม่ได้กี่เที่ยวก็รั่ว วิ่งไม่ได้กี่เที่ยวก็รั่ว เปลี่ยนออกเลยครับแหมเรา เขาให้เซ็นครับ ให้เซ็นก็เซ็นไป เราอย่ารอช้า รีบเซ็น <laughs> รีบเซ็นในทันใด เมื่อเขาให้เซ็นเราก็ต้องรีบเซ็นครับ อย่ารอช้าเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าพูดฮะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้ถ้าพูดจริง ๆ ก็ใช้ได้อีกนาน ยางเนี่ย ใช้ได้อีกนาน เราก็เก็บไว้ครับ เก็บไว้ เราใส่เราก็ต้องใส่เป็นคู่เลย เราใส่นู้นไม่ได้ เพื่อฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมันจะโล้น ฝั่งนู้นมันโล้น เราก็เอาฝั่งนี้ใส่ เอาใส่ได้ไม่เป็นไรครับ เนี่ย เหยียบตะปูนี่ช่างเอกนี่ ตะปู เหยียบตะปู
ตะปูแค่นี้ถ้ายางใหม่มันไม่พอทะลุ
ไม่ทะลุดอก แต่นี่มันอันนั้นแล้ว มันได้เวลาถ่ายเปลี่ยนออก แล้วก็ใส่นี้ไป โอ้ นี่ครับ ใส่ท่อแล้วก็กรองนะครับ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา ช่างเอก สุดจัด นี้เหยียบไปแบบเวลามันๆ นี่ เวลาดันไอ้หรือไถแบบตึงๆ หรือจะก่อนที่จะเข้ามุมนี่ มันจะดังแบบปิ้ว ปิ้วไปเลยเด้ท่อนี่ ไม่ใช่ธรรมดา ดูสิครับ กรอง อ๋อ ให้มันดูดกัน ไม่ให้ฝุ่นเข้ามานี้เยอะ นี่ ตัวนี้มันจะคอยช่วยดักฝุ่น อ๋อ ปึ๊บ เป็นอากาศบริสุทธิ์ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเรามาดูรถช่างนะ อันนี้รถช่างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยดิ ป้า โอ้ อันนี้รถช่างนะนี่นะ อู้ ดูเขาใส่เทอร์โบสิครับ โอ้ เขาโชว์เทอร์โบเลยนี่ ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่ อันนี้เป็นรถช่างเอกครับ เอกท่อซิ่ง ป๋าดูสติกเกอร์ครับ เอามาติดข้างในนี่ใครจะมองเห็น โอ้ เขามีแต่ติดข้างนอก มันมาติดข้างใน ปิดฝากระโปรงไปใครจะมองเห็นนี่ สติกเกอร์นี่ ต้องติดข้างนอก โอ้ อะไรดอก โอ้ ดูเทอร์โบ แหม เออ นี่รถช่างนี่ นี่ ขยันรั่วดีนัก เปลี่ยนใหม่ให้เลย วิ่งงานไกลๆ กว่าจะไปกว่าจะมา อันนี้ก็ปะเสร็จก็เย็นพอดี พรุ่งนี้แหละไป <laughs> ฮะ นะ
ไทยรถเวียน
เออ นั่นแหละ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ เหลือแต่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกยาง มาทำเป็น ตัว ไอ้ กั้นดำหงาย ก็ พอประมาณแหละครับพอที่มันจะไม่โยกแรง สุโนยบายชิว โอ้นี่ ถ้า YouTube ฟังรู้เรื่องนี่สงสัยจะไม่ให้หรอก สงสัยจะติดเหลือง <laughs> โอ้ ไหวเลยช่างเอก โอ้ เข้าเต็มๆเลยครับเมื่อกี้ ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก ไม่เป็นไรครับ มีคนมาจะสะกิดนิดหนึ่ง สะกิดภาษาเขมรกินเฮาจะโกยบาด <laughs> กินเฮาจะโกย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ช่างเอกนี่ชอบมาจะโกยอยู่เรื่อยเลย ช่างยางนี่ทนไหมนี่ ทนไหม
หายห่วง
รับประกัน2 ปี
2 ปี เปลี่ยนใหม่
<laughs> ช่างเอกบอกว่ารับประกัน2 ปีครับเปลี่ยนใหม่ ก็ ลงมือเองแล้วครับครับรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ